ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ อยู่กับแอด เช่นเคยนะครับ วันนี้แอดจะพามา เรียกว่า นะเริ่มต้นการยิงเกมนะครับ แล้วก็ เอ่อเรียกว่าการทำ turn อะไรเงี้ยนะครับ ตอนเริ่มเล่นเกมนะครับ ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเฉพาะแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ดูเนาะในส่วนของ stat นะครับ เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปนะครับ ต้องมาดู stat ก่อนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เอ่อแอดเล่นสองตัวเนาะ เวลาเราเล่นนะครับ ก็แอดจะต้องทำการเรียง stat นะครับ ตัวของ deck นะ ตัวของ deck ตัวนี้นะครับ ให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยจะได้แบบ เรียกว่ากะนะครับ หรือว่าประมาณการ turn นะครับ ได้ ดีนะครับ ฉะนั้นแอดจะไม่เอาห่างกันมากนะครับ เอาใกล้ๆกัน แอดก็จะรู้ว่าสมมุติว่า turn เข้ามาก่อนนะครับ พอ turn สองปุ๊บเป็นของแอดเนาะ turn ถัดไปเนี่ยมีโอกาสเป็นของแอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะตัวที่สองของแอดนะนะ นะครับ ก็แอดจะเรียงประมาณนี้นะ เพื่อให้รู้ว่า turn เราได้แน่นอนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบเรียกว่าเดานะครับ ไม่งั้นเราต้องมานั่งเดาค่อนข้างเยอะเกินไปนะ นี่ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่เนาะ อีกตัวหนึ่งแอดก็จะประมาณเนี่ยฮะสามพันหกเหมือนกันนะครับ อันนี้สามหก สามหกหนึ่งหกนะ ตัวนี้ก็ สามหกหกแปดนะ อาจจะลดอีกสักนิดนึงก็ได้นะ ไม่ห่างกันมากเนาะ เผื่อแบบ คู่ต่อสู้เนี่ยอยู่สามหกห้าศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเป็น turn เขาอะไรเงี้ยก่อนนะครับ ฉะนั้นก็เรียงให้ใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นวิธีอย่างแรกนะสำหรับการเริ่มนะครับ เดี๋ยวแอดจะเปิดคลิปให้ดูนะว่าเออเริ่มต้นเนี่ยเรา เริ่มเกมมาเนี่ยแอดทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เคยเรียกว่าเคยเล่นเนาะ ก็จะเปิดแค่ตอนที่แบบเริ่มแรกนะ แอดจะได้อธิบายด้วยว่าต้องแช่ต้องทำอะไรยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็นการเรียกว่า เดาด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นลีกข้ามเซิร์ฟเนี่ย เราจะไม่เห็น stat ของเขานะครับ ฉะนั้นเราจะ ประมาณการหรือกะไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบรู้ชัวร์ๆไม่ได้ เราต้องเดาเอานะครับ ฉะนั้นวิธีแรกของแอดก็คือ อย่างที่แอดบอกเมื่อกี้เลย ก็คือแบบว่า เรียง deck นะครับ ให้ใกล้กันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้เราแบบว่ารู้ว่าเอย turn เนี้ยมาของเราแน่อะไรเงี้ยนะครับ เราจะได้เริ่มเกมได้ถูกต้องนะครับ ไปลองไปดูนะ อาจจะมีหลายคลิปอยู่นะครับ ก็ เอาแค่ถึงตอนเริ่มแรกเท่านั้นนะครับ อืม เริ่มเกมมาอย่างเงี้ย แช่กันแช่ turn ไหนอะไรเงี้ยนะครับ มา เอาอันนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ อย่างนี้เนาะ อันนี้ดู turn นะครับ นี่ turn เขามาก่อนเนาะ เนี่ยครับ เขาก็ทำการจัดผมเลยนะ ก็ขุดเลยนะครับ นี่มาดูนะ ว่าผมทำไงต่อนะครับ turn ใครก่อน อ่ะ มา turn ตัวนี้ก่อนนะครับ turn ผม turn สอง อย่างแรกเลยผมนี่แค่นะครับ อย่างแรกถ้าใครเจอแบบนี้นะ นะครับ ให้แช่ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เผื่อไม่ชัวร์นะ เผื่อเขาเป็น สามหกห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะได้ก่อนเราเนาะ อ่ะ แอดก็เลยไม่ชัวร์ แอดแช่ก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นถ้า turn เข้ามาเขาก็จะแช่แอดนะ นี่ อันนี้แอดก็บินนะครับ ชุบ แล้วก็จะเป็น turn แอดต่อไปนะครับ นี่ เราก็ขุดได้เลยนะ อันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ turn แรกเนาะ เรียกว่าประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปในคลิปถัดไปนะ อ่า มาต่อนะครับ อันนี้แอดก็จะเรียกว่าเปิดเฉพาะช่วงแรกนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ turn แอดมาก่อนเลยนะ นี่ ถ้าเจออย่างนี้ขุดได้เลยนะครับ นี่ เขาอยู่แบบตำแหน่งอย่างนี้นะครับ เริ่มแรกมาสามารถขุดได้เลยนะ เนี่ยฮะ แอดก็ขุดเลยนะครับ นี่ นะครับ ถ้าประมาณนี้ส่วนใหญ่แอดก็จะรู้แล้วว่า turn น่าจะแบบเป็น turn เรานะครับ โอเคนะครับ ไปหยุดเล่นเลย ฮะ มาต่อนะครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้เนาะ เราก็ขุดได้เลยนะ เจอด่านเมื่อกี้นะ ถ้าอยู่แบบต่ำๆแบบนั้นนะครับ แต่นี้รู้สึกว่า turn เราจะอยู่หลังหมดเลยนะครับ ลองดูว่าทำยังไงนะครับ เริ่มแรก ย้ำไว้ก่อนว่าแอดจะแอดเฉพาะเริ่มแรกเท่านั้นนะครับ เหมือนการเริ่มเกมเนาะ จะได้รู้ว่าแช่ใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ นี้ turn เราหลังหมดเลยนะครับ ก็อันนี้คือวางแผนกันเลยนะว่า น้องเราขุดเลยนะ <laughs> นะครับ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราขุดเลยนะครับ สอง turn เนาะ อ่ะ อันนี้นะครับ นี่คือการเริ่มแรกเนาะ โอเคนะครับ แอดข้ามนะ นะครับ อ่า มาต่อกันนะครับ นะครับ อันนี้ turn แอดมาก่อนนะ ด่านนี้ด่านไกลนะครับ เอ่อ เคาะอย่างเดียวนะ ถ้าเจอด่านอย่างนี้เคาะนะครับ แช่ไปก็ไม่คุ้มนะ แอดว่าพอเราจะจัดเต็มกันอะไรเงี้ย มันก็ยังเล่นยากอยู่นะครับ ถ้าเจอด่านประมาณนี้เน้นเคาะก่อนนะครับ อืม ดูไว้นะ นะครับ ก็เป็นเคาะแหละ อ่ะ ลองดู นะครับ แล้วก็ trick พิเศษก็คือคนสุดท้ายสามารถกด turn ได้นิดนึงนะครับ ก็สามารถกด กด หนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ อ่ะ คนที่ยิง turn สุดท้าย อ่ะ อย่างคนเนี้ยครับ สามารถกดหนึ่งได้ เขาจะไม่เสีย turn นะครับ ใครที่ turn สุดท้ายนะ จะมีเหมือนแบบว่าสามารถกด skill ได้นะครับ กดเลขหนึ่งนะครับ หรือสองก็ได้นะ คุณจะไม่เสีย turn นะครับ ก็เรียกว่าเป็นกรณีที่ของคนสุดท้ายนะเนาะ เขาก็เสียเปรียบแหละนะครับ เพราะว่า turn มันวนมานะครับ โอเค ไป ไปคลิปถัดไปนะครับ อ่า มาต่อนะครับ อ่ะ turn เข้ามาก่อนนะครับ อันนี้เขาก็เคาะนะ โอเค turn เข้ามาก่อนสองตัวนะครับ ก็วิธีเล่นส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราต้องแช่ตัวหนึ่งก่อนนะครับ หรือเราจะเคาะก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทางที่ดีแช่ก็จะดีกว่านะครับ เนี่ย อย่างแอดเนี่ย เห็นอย่างนี้แอดก็กดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แต่จริงๆ เพราะว่า turn มาทีหลังนะ แอดก็เลยกดหนึ่งไปเลยนะครับ ก็เหมือนทำลายมุมเขาด้วยนะ อืมก็จะมีหลายวิธีนะในการเล่นนะครับ นี่ อย่างคนนี้เนาะ เขาคนสุดท้ายเขาสามารถกดได้เลยนะครับ น้องเขาสามารถกดหนึ่งได้นะ เขาจะไม่เสีย turn แต่ของผมอะเสีย turn นะครับ <laughs> เพราะว่า อ่า ผมเป็นคนที่สามเนาะ อืม นะครับ ประมาณนี้นะ นะครับ แอดจะเรียกว่าอธิบายนะครับ แค่ตอนเริ่มเกมนะ อ่า โอเค อ่า มาต่อกันนะครับโอ้ด่านอย่างนี้นี่เจาะอย่างเดียวนะครับ เนาะ ด่านอย่างนี้ก็ใครสั่ง อ่า จริงๆยิงข้างบนนะครับ แล้วก็เจาะขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะ เจาะแล้วก็บินมาอยู่ข้างบนนะครับ จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ อืม ด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เวลาเล่นแรกๆก็เจาะเจาะแล้วก็พยายามบินขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วก็ยิงกันได้แล้วนะครับ ก็หรือว่าใครจะเจาะทะลุก็ได้นะ แล้วแต่ แต่แอดว่ายิงขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วค่อยมาเจาะลงเอาก็ได้นะครับ อืม ถ้าเจอด่านอย่างนี้นะ โอเค นี่เจาะกันนี้ก็ได้นะครับ โอเค ไปไปคลิปถัดไปนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่างที่แอดบอกเลย เจาะเจาะแล้วก็บินไปอยู่ข้างบนนะครับ อ่า มาต่อกันนะครับ อ่ะ มาดู turn นะ อันนี้ turn แอดมาก่อนนะครับ นี้แอดจัดเลยนะ <laughs> มันเป็นด่านขุดไม่ได้นะครับ ก็เลยเร่ง damage ไปเลยนะครับ อืม นะ แล้วก็ turn เรามาก่อน นี่เห็นไหม turn ผมจะใกล้ๆกันนะครับ นี่เราก็จะรู้เลยว่า อ๋อ แช่ตัวนึงอะไรเงี้ย แต่แอด แอดเดานะครับ โอ้ ไม่โดนนะครับ นี่ แสดงว่าถ้าแช่ตัวนี้ถูก ก็ถูกไหม อ่ะ ถูกนะครับ ถ้าแช่ตัวนี้ถูก อ่ะ เริ่มต้นมานะครับ ก็แช่นะ จริงๆ ถ้าเราแช่สองตัวนี้แล้วก็เราค่อยยิงก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็โดนเขาสวนกลับนะครับ ก็เราแช่ไม่โดนเราพลาดแล้วก็เสีย turn ไปเลยนะครับ อืม นี่ก็เขาก็แช่นะครับ อ่ะ ชูบ อย่างเงี้ยฮะ turn ก็ไปหมดเลยนะครับ นี่ turn ผมก็ไปหมดเลยนะ อันเนี้ย ที่เด้งๆนี้เด้งไปหมดแล้วนะครับ อืม จะเหลือ turn ตัวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจัดเต็มไปเนาะ turn ไม่มาถึงสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเป้าหมายเขาอยู่ตัวผมตัว Antman นะครับ นี่ครับ แอดต้องช่วยนะ <laughs> แล้วก็ได้ turn นะครับ อ่ะ โอเค แอดก็ต้องแช่ต่อนะครับ ฟูบ โอเค แช่ถูกนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เว้นไว้เลยนะครับ โอเค ไปคลิปถัดไป ต้องบอกไว้ก่อนนะ แอดจะแบบ เอ่อ เอาแค่ตอนแรกๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าควรจะแช่ turn ไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปเนาะที่แบบว่าแจ้งเกี่ยวกับการที่แบบว่า การเล่นต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนจบเกมนะครับ อันนี้แอดขอคลิปนี้ขอเป็นเริ่มแรกก่อนนะครับ อ่ะ มาต่ออันสุดท้ายนะครับ ถ้าเจอแบบนี้เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้เขา turn ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าสองตัวเลยไหม อืม มีโอกาสสองตัวเลยนะ นี่เขาก็แช่ก่อนเลยนะครับ อืม เขาแช่ตัวนี้ก่อน อ่ะ แช่ผิดไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมเด็กเยอะกว่านะ ใช่ปะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อืม ใช่นะครับ โอ้แม่นมากนะครับ เจนี้แล้วแอดก็ต้องเรียกว่าบินไปนะครับ บินไปแล้วก็จะได้ turn นะ เพราะว่าแอดยังไม่เสีย turn นะครับ เพราะว่าเขากดหนึ่งมาแล้วเนาะ ก็กดแช่มานะครับ กดกดแช่ผิดตัว อ่ะ ง่ายๆ แล้วก็แอดช่วยก่อนนะครับ turn ก็เลยกลับมา อันนี้ก็จะตาตัว Ant-Man นะครับ อันนี้แอดก็ขุดเลย ชุบชุบขุดได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปที่เป็นเรียกว่าการเปิดเกมนะครับ ว่าทำยังไงเนาะของแอดก็ตามที่บอกเลยครับ เรียง deck ให้ใกล้ๆกัน เราจะได้กัด turn ได้ง่ายนะครับ โอเค ตัวนี้ อ่าโอเคนะครับแอดก็ได้เปิดคลิปคร่าวๆไปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะเป็นการเปิดเกมนะครับว่าเราจะแช่นะครับยังไงนะครับ หรือว่าจะขุดหรือจะเล่นยังไงในการเปิดเกมนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็แอดก็เปิดไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปเต็มๆบ้างนะครับ อันนี้เป็นคลิปเปิดตัวนะครับสำหรับการเรียกว่าเล่นเกมนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไรวางแผน หรือจะแช่นะครับ หรือจะยิงหรือจะขุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการเริ่มเกมที่แอดว่ามันเป็นการวางแผนที่ดีนะ ก็สามารถให้เราสามารถขุดได้หนึ่งตัวเลยนะครับ หรือว่าอาจจะแช่แล้วก็ลุมขุดนะครับ หรือว่าอาจจะแช่แล้วก็ยิงนะครับ ซ้ำได้สอง turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรียกว่าอ่าเรียกว่าความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่แอดเอามาฝากของวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ลงคลิปที่แบบว่าไม่มีคลิปจะลงไปนะครับ ก็เรียกว่ามันเป็นคลิปที่ตัวนั้นน่ะก็เป็นเหมือนอธิบายเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับตัวเกมเนาะอันนี้เป็นแบบว่าเกี่ยวกับ พี วี พี เลยนะครับ เพราะว่าแอดชอบมากนะเกมนี้การ พี วี พี นี่มันสนุกจริงๆนะครับ แล้วก็เรียกว่าได้เรียกว่าวางแผนนะ แล้วก็มีดวงมีอะไรเข้ามาช่วยนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ดวงเกี่ยวกับการคริเนาะอย่างแรกเลยครินะครับ อย่างแรกอันที่สองนะครับ ก็ตัวของมุกโจมตีนะครับ แล้วก็มุกป้องกันนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยแอดอาจจะเป็นเรียกว่าแผนที่นะครับที่เราเกิดด่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นะครับฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ